สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามาจอดรถนอนกันที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชจังหวัดตากนะครับ หลังจากเมื่อวานเราเดินทางมาถึงมืดนะครับ เราจะเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้ชมกันครับ ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ยามเช้าอากาศเย็นสบายนะครับ เมื่อคืนเราจอดรถนอนกันที่ ลานด้านล่างนะครับ ตรงศูนย์เยาวชน เรามาที่นี่เป็นครั้งที่ 3 หรือครั้งที่ 4 จำไม่ได้นะครับ ปกติเราจะนอนอยู่ด้านบนนะครับ ครับที่นี่ก็มีร้านกาแฟบริการด้วยนะครับ ส่วนด้านบนนั่นเป็นโซนของบ้านพัก บริเวณนี้ก็สามารถจอดรถนอนได้นะครับ ปกติเราก็จะมาจอดนอนกันบริเวณนี้ แต่เมื่อวานนี้พื้นที่เต็มนะครับ เราต้องหนีไปอยู่โซนด้านล่าง ก็ชมบรรยากาศช่วงเช้ากันไปเรื่อยๆนะครับ สักพักเราก็จะไปหากาแฟ ดื่มกันแล้วก็จะเดินทางต่อ ครับด้านนี้ก็มีรถนอนจอดอยู่1คันนะครับ เป็น Fortuner ครับเรามาทานกาแฟกันสักแก้ว2แก้วครับพร้อมอาหารเช้า เมนูก็มีให้เราเลือกพอประมาณนะครับ เสร็จภารกิจนะครับ เราเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกันที่น้ำตกคลองลานกับจังหวัดกำแพงเพชร คอยติดตามชมในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ